โตขึ้นผมอยากเป็นความสุข บทที่ 3 ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอ สิ่งที่ทำให้มันนี่เขาทรุดเมื่อทราบข่าว หลังจากลูกชายคลอดมาได้ 22 วัน ก็โดนลักพาตัวโดยไม่ทราบสาเหตุขณะที่เขากำลังเดินทางไปลงนามเซ็นสัญญาร่วมลงทุนในธุรกิจเหมืองถ่านหินในประเทศจีน แต่ข่าวที่ออกมาบอกว่าลูกของเขาเสียชีวิตเมื่อมีอายุได้ 20 กว่าวัน แต่รายละเอียดการเสียชีวิตยังไม่แน่ชัดจนทำให้คนพูดกันไปต่างๆ นานาว่าเขาเสียลูกชายไป เหตุผลที่เขาบอกแบบนี้ เพราะเขากลัวว่าจะมีการสวมรอยเด็กคนอื่นสำหรับคนที่ทราบข่าว เพราะมีเด็กมากมายที่พ่อแม่ยากจนแล้วอยากจะหาครอบครัวใหม่เพื่อหวังจะพึ่งพาเหล่าบรรดาเศรษฐีในการได้เงินก้อนโตมาใช้จ่าย ช่วงแรกเขายังมีความหวัง ทั้งจ้างนักสืบฝีมือดี พร้อมทั้งทำทุกวิถีทางในการตามหา แต่ก็ไม่เจอเพราะรายละเอียดในตอนนั้นน้อยมาก เนื่องจากลูกของเขามีอายุยังไม่ถึงเดือน เลยไม่สามารถระบุลักษณะเด่นของร่างกายได้ชัดเจนมากนัก อีกอย่าง ที่อินเดียมีเด็กสูญหายแต่ละวันร่วมหลายร้อยคน ทางแก๊งลักเด็กไปเรียกค่าไถ่และเอาไปเพื่อขายอวัยวะ แต่ตัวของมันนี่เอง ภาวนาให้ลูกของเขาเป็นเหตุผลแรกคือ เรียกค่าไถ่เพราะทรัพย์สินเงินทองของเขามีมากมาย เขายอมแลกทุกอย่างเพื่อได้ชีวิตลูกคืนมา ส่วนภรรยา นามว่าเคที่ หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ก็เกิดภาวะซึมเศร้า กินไม่ได้นอนไม่หลับเป็นปีๆจนถึงทุกวันนี้ทั้งมันนี่ และเคที่ก็ยังมีความหวังอยู่ตลอดเวลา ว่าลูกของเขายังมีชีวิตอยู่ และได้มาอยู่ด้วยกันก่อนที่เขาจะลาโลกนี้ไป แต่ช่วงหลังทางมันนี่เริ่มมีปัญหาสุขภาพมากขึ้น เพราะอายุก็เยอะขึ้นเรื่อยๆจึงได้คิดกับเคที่มาเป็นเวลานาน ว่าต้องการหาบุตรบุญธรรมมาเลี้ยงดู แต่ตอนนี้ภารกิจหลักคือ การที่เขาได้รับสัมปทานเหมืองแร่ขนาดใหญ่ในรัฐลักเนา จึงค่อนข้างจะมีงานรัดตัวแม้ว่าสุขภาพไม่ค่อยจะดี แต่เขาก็ได้เดินทางมาด้วยตัวเอง เพื่อมาดูสถานที่ และเพื่อมาเจอกับคนงานกลุ่มใหม่ที่กำลังเดินทางมาในคืนนี้ โดยปกติแล้ว บุคคลที่ร่ำรวยระดับมันนี่ไม่จำเป็นต้องลงมาดูธุรกิจเองขนาดนั้น แค่นั่งบริหารอยู่ที่ออฟฟิศหรือที่บ้าน แต่นั่นไม่ใช่นิสัยของเขา ด้วยการที่เขาไต่เต้ามาจากความยากลำบากกว่าจะมาประสบความสำเร็จจนทุกวันนี้ เขาเลยใส่ใจทุกรายละเอียดในการทำงาน ตั้งแต่ระดับรากหญ้าจนถึง CEO และด้วยนิสัยใจบุญ พนักงานและคนงานของเขาทุกคน จะต้องไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบโดยนายจ้าง หรือหัวหน้างาน เขาจึงจำเป็นต้องมาที่เมืองครั้งนี้ด้วยตัวเอง ในขณะที่มันนี่เดินทางมาด้วยเฮลิคอปเตอร์ส่วนตัวมาถึงเมื่อตอนเย็น เขาจึงเข้าพักที่โรงแรมหรูระดับ 5 ดาวในเมือง เพื่อพรุ่งนี้จะได้เข้าไปในไซต์งานแต่เช้า ในขณะเดียวกันขบวนรถไฟที่กำลังเคลื่อนที่รังฮิรันและชีนูทั้งคู่ดูเหมือนจะมีความรู้สึกหดหู่คิดถึงบ้านนั่งตัวติดกันแต่ไม่ได้หลับตาเหมือนคนอื่นๆที่งีบระหว่างเดินทางทั้งคู่นั่งเงียบกันมาตลอดทางรังฮิรันตั้งแต่ตอนกลางวันยังไม่มีอะไรตกถึงท้องแม้แต่น้อยเงินในกระเป๋าก็ไม่มีเลยสักแดงเดียวหวังไปพึ่งน้ำบ่อหน้าในตอนนี้หัวหน้าคนงานชื่อว่าฟีโน่ได้เดินมาบอกให้ทุกคนเตรียมตัวอีกครึ่งชั่วโมงจะถึงสถานีข้างหน้าให้ทุกคนลงแล้วจะมีรถมารับต่อไปที่เหมืองตอนนี้เป็นเวลา 2:30 รังฮิรันเอ่ยถามขึ้นว่าแล้วเราจะไปถึงที่ทำงานกี่โมงครับพี่ชายฟีโน่บอกนั่งรถเข้าไปในป่าทางค่อนข้างลำบากจากสถานีรถไฟก็น่าจะใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงครับพี่ชายรังฮิรันพูดปิดท้ายเมื่อถึงสถานีทุกคนได้ก้าวเท้าลงทีละคนอย่างเร่งรีบเมื่อนับจำนวนคนครบรถบรรทุก6 ล้อ2 คันจอดรออยู่ข้างๆทั้งหมดขึ้นไปกันอย่างเร่งรีบเหตุผลที่เอารถบรรทุกขนาดใหญ่มาคนเพราะทางเข้าไปค่อนข้างลำบากรังฮิรันเป็นคนงานกลุ่มแรกๆที่เดินทางเข้าไปถนนหนทางเลยยังไม่ได้รับการปรับแต่งเมื่อไปถึงสถานที่ทำงานขนาดใหญ่ทุกคนกระโดดลงจากรถพร้อมสิ่งของสัมภาระเดี๋ยวเช้านี้เจ้านายของพวกเราจะเดินทางมาเพื่อคุยกับทุกคนฟีโน่หัวหน้าคนงานกล่าวตอนนี้ให้ทุกคนนำสัมภาระทั้งหมดเข้าไปเก็บในห้องพักก่อนให้พักกันห้องละ5 คนไปจัดกันเองว่าใครจะอยู่กับใครแน่นอนว่ารังฮิรันและชีนูเลือกที่จะอยู่ห้องเดียวกันในตอนนี้รังฮิรันเอ่ยถามขึ้นพี่ชายแล้วมีอาหารให้เรากินด้วยไหมครับมีสิแต่เวลากินอาหารก่อนทำงาน 7 โมงเช้าและเที่ยงตรงส่วนมื้อเย็นหากินกันเองแล้วตอนนี้มีอาหารเหลือบ้างไหมครับผมยังไม่มีอะไรตกถึงท้องตั้งแต่เมื่อวานเลยครับรังฮิรันถามเอ๊ะไอ้นี่มึงมาวันแรกก็มาทำตัวน่ารำคาญแล้วสินะกูออกมึงว่ายังไงบอกว่ามีให้เช้ากับเที่ยงมึงไม่มีหูหรือยังไงคนข้างๆต่างพากันหัวเราะเยาะชอบใจชีนูเลยเอ่ยขึ้นขอโทษครับหัวหน้าพอดีเพื่อนผมเขาแค่หิวเลยถามเยอะไปหน่อยผมต้องขอโทษแทนเพื่อนผมด้วยนะครับหลังพูดเสร็จชีนูพึมพำเบาๆไอ้ฟีโน่มึงก็เป็นแค่ลูกจ้างเขาแล้วทอเป็นมาวางอำนาจใส่พวกกูทั้งหมดแยกย้ายกันไปจัดแจงสัมภาระของแต่ละคนรังฮิรันกับชีนูเดินเข้าไปห้องที่3ซึ่งฟีโน่ได้เดินตามมานี่เด็กๆพวกเองดูจะรุ่นราวคราวเดียวกันงั้นพวกเอง5 คนเข้าอยู่ห้องนี้แหละรังฮิรันและชีนูมองหน้ากันเพราะอีก3 คนที่จะอยู่ด้วยกันกับเขาคือ2 คนที่เขามีปัญหากันเมื่อตอนอยู่ในรถไฟ ส่วนอีกหนึ่งคนก็เป็นเพื่อนของศัตรู เท่ากับว่าใน5คนนี้แบ่งเป็น2ขั้ว คือ รังฮิรัน และชีนู ส่วนอีก3คนก็พวกเดียวกัน แต่ทั้ง5คนดันได้มาอยู่ห้องเดียวกันซะอย่างนั้น ห้องขนาดพอดี5คนนอน ผนังและหลังคาทำด้วยสังกะสี หากฝนตกก็เสียงดัง หากแดดออกก็ร้อนแทบไหม้ เนื่องจากที่นี่เพิ่งเริ่มมีคนเข้ามาทำที่พัก เลยต้องทนอยู่อย่างนี้ไปก่อน แต่ปกติแล้วที่กล่าวมาคือที่อยู่อาศัยพื้นฐานของคนงานเหมือง เพราะที่ไหนที่ไหนก็จะอยู่กันประมาณนี้ แต่บังเอิญว่านี่เป็นเหมืองของมันนี่ เขาเลยสั่งสร้างที่พักอาศัยที่ค่อนข้างจะดูดีหน่อย เพราะเหมืองนี้เป็นเหมืองขนาดใหญ่ ได้รับสัมปทานค่อนข้างนาน ตอนนี้ได้ยินทั้งเสียงไก่ขัน เสียงจิ้งหรีดเรไร รังหิรันนั่งรอเวลาฟ้าสว่าง ตอนนี้ในท้องของเขาค่อนข้างจะคำรามเสียงดังออกมาด้วยความหิว รอเวลาเช้าเพื่อจะได้กินอาหารมื้อแรกในรอบ2วัน ตอนนี้เวลา7 โมงเช้า มีเสียงเอะอะโวยวายเหมือนคนทะเลาะกันดังขึ้นในห้อง รังหิรันเลยรีบวิ่งไปดู แม่งเอ้ย มึงเดินเหยียบคนอื่นแล้วไม่มีคำขอโทษเลย หรือเสียงชีนูโวยวายดังลั่น มีอะไรกัน รังหิรันสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น ก็ไอ้ดามาสิ แม่ง กูนั่งอยู่ดีอยู่ดีดันเดินมาเหยียบเท้ากู แถมยังไม่ขอโทษสักคำ ดามาพูดขึ้น ก็กูบอกมึงแล้วว่าบีกทางหน่อย กูจะเดินไปหยิบผ้าขนหนู แต่มึงทำเป็นไม่ได้ยินเองช่วยไม่ได้ ฟีโน่ได้ยินเลยรีบวิ่งมา เฮ เด็กๆมีอะไรกัน นี่เพิ่งมาถึงวันแรกก็จะตีกันแล้วหรอ เดี๋ยวอีก1 ชั่วโมง มิสเตอร์มันนี่เดินทางมาถึง ถ้าพวกเองยังไม่เงียบนะ เดี๋ยวกูจะให้คนงานพาพวกมึงสองงกอย่าไปมัดไว้ในป่าท้ายเหมือง ปล่อยให้ยุงกัดตาย เมื่อทั้งคู่ได้ยินเช่นนี้ ก็เริ่มสงบสติอารมณ์ลง ฟีโน่เอ่ยต่อ อีก10 นาทีไปกินข้าวที่ข้างหน้า ใครไปช้าก็ไม่ต้องแดก หลังจากนั้นให้ไปรอที่หน้าไซต์งาน รอเจอมิสเตอร์มันนี่แล้วได้ทำงานกันต่อ รังหิรันได้ยินว่าให้ไปกินข้าว ตอนนี้หิวมือไม้สั่นไปหมด ขอแค่ได้กินประทังชีวิตไปก่อน หลังจากการมารวมตัวกันกินอาหารเช้า ทุกคนก็ได้เขียนชื่อ เพื่อจะตรวจสอบว่าใครชื่ออะไรกันบ้าง จะได้แบ่งหน้าที่กันทำงาน ครู่หนึ่ง มีคนงานวิ่งมาหาฟีโน่ หัวหน้าครับ มิสเตอร์มันนี่เดินทางมาถึงแล้วครับ เมื่อทุกคนได้ยินดังนั้นก็รีบลุกขึ้นรวมถึงฟีโน่ เร่งรีบไปต้อนรับหัวหน้า เพื่อที่จะได้ประจบสอพลอ ขอบคุณที่ติดตาม โปรดติดตามตอนต่อไป